เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น 29 ตุลาคม 2568 งานเข้า เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น ช่วงนี้ มีทั้งงานเข้า งานไม่เข้า แต่เกือบทั้งหมด งานไม่เข้า คร้า ด้วยสภาพตลาดแบบนี้ ใช้เวลาออกกำลังกาย ตามสมัยนิยม เดินสายคาเฟ่ ในบางครั้ง NER หุ้นถูกและดี หุ้น NER ตอนนี้ บอกได้เลยว่า ถูกและดี ด้วย PE 4 เท่านิดๆ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 8.70% Book Value 4 บาท 91 สตางค์ TKN ไร้กัปตัน ตอนนี้หุ้น TKN ตกอยู่ในห้วงไร้กัปตัน หลังจากอิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์ ลาออกจากกรรมการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ด้วยเจอข้อหาอินไซด์และช่วยเหลือการกระทำความผิด ห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหาร 20 เดือนจบกัน ชื่อเสียงที่ดี โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com